เดี๋ยวพาไปแลกในเรื่องของการมอบเครื่องวัดกล้ามเนื้อมือเดินหน้าพัฒนาศึกษาอย่างยั่งยืนนะคะ โดยมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์ค่ะ เขาได้มอบอุปกรณ์เครื่องวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือ แล้วก็มีการสนับสนุนองค์ความรู้เดินหน้าให้บริการวิชาการกับการพัฒนาเทอย่างยืนค่ะ มหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์ค่ะ ได้มอบอุปกรณ์วัดแรงบีบกล้ามเนื้อมือจำนวน 100 เครื่อง ให้กับโรงเรียน 53 แห่ง พร้อมจัดกิจกรรมเผยแผ่งานบริการวิชาการกับการพัฒนาที่ยั่งยืน และการสนับสนุนองค์ความรู้เพื่อฟื้นฟูการพัฒนาปัญญาฐานกาย และก็ทำให้ครูเรียนรู้วิธีการวัดประเมินผลเปรียบเทียบ และก็สามารถนำไปพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนได้ทางนี้นะคะจากสถานการณ์โควิด -19 ก็ทำให้โรงเรียนเนี่ยต้องทำการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์แทนการเรียนแบบออนไซต์ข้อดีก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถเรียนได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนจะล็อกมาทำการเรียนในห้องตามปกติแล้ว แต่กลับพบว่าเด็กบางกลุ่มมีอาการกล้ามเนื้อบกพร่อง ซึ่งเป็นผลกระทบจากการเรียนออนไลน์เป็นเวลานานค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยโรงเรียนก็ได้มีการพัฒนาตนเองของโรงเรียนพัฒนาตนเองของมอ.เนี่ยเข้ารวมกับกสศ.ปี 2565 ดำเนินการสำรวจนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็กที่จังหวัด songkhla 557 คนค่ะพบว่าร้อยละ 99 มีแรงบีบมือต่ำกว่ามาตรฐาน ส่งผลให้การเขียนหนังสือเนี่ยช้าควบคุมทิศทางการเขียนได้ไม่ค่อยดี และก็ทำให้เด็กเนี่ยเกิดความรู้สึกเมื่อยรั่วเกร็งระวังเขียน จนต้องปล่อยมือจากดินสอเป็นระยะนั่นเองค่ะ
ดังนั้นการทำงานในวันนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศอย่างแท้จริง เพราะถ้าทรัพยากรบุคคลเรามีความสามารถมีศักยภาพสูงเนี่ยประเทศชาติก็สามารถพัฒนาอย่างยั่งยืนได้ เราฝากอนาคตไว้กับลูกหลานของเราที่เป็นเยาวชนในวันนี้เป็นปฐมวัย วันข้างหน้าเขาต้องรับผิดชอบประเทศของเรา ดังนั้นเป็นหน้าที่ของเราทุกคนต้องช่วยกันสร้างให้เขามี การเรียนรู้ที่ดีได้พัฒนาขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ และโรงเรียนและสังคมต้องทำงานร่วมกันครับ
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าการพัฒนากล้ามเนื้อมือ แล้วก็จากข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยในหลายโรงเรียนเนี่ยพบว่าเด็กเนี่ยพอกล้ามเนื้อมือแข็งแรงเนี่ยเขาอยากเรียนมากขึ้น แล้วก็ตั้งใจเรียนและจดจ่อกับการเรียนได้ เพราะดังนั้นเนี่ยเราคิดว่าปัจจัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องเกิดความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับมอ.แล้วก็เอาวิชาการของมอ.เนี่ยถ่ายทอดลงไปที่โรงเรียนแล้วก็ขึ้นไปพร้อมๆกัน นั่นคือสิ่งที่เราคิดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้
นอกจากนี้จากข้อมูลนะคะยังพบว่ามีเด็กนักเรียนที่จับดินสอไม่ถูกต้องหรือว่าสามารถเขียนหนังสือได้แต่ว่าใช้เวลานานกว่าปกติอย่างเช่นเขียนบรรทัดเดียวเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงก็มีนะคะหรือว่าเขียนกดกระดาษจนทะลุไปอีกหน้านึงเลยก็มีเหมือนกันก็เลยนำไปสู่การร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อจะพัฒนาแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรมรวมทั้งยังทำให้ครูเนี่ยสามารถจัดกิจกรรมที่เป็นการพัฒนาท่านกายของนักเรียนให้ได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพทัดเทียมกับพื้นที่อื่นนะคะอีกทั้งยังเป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษานำไปสู่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพในสังคมและประเทศชาติต่อไปด้วยค่ะ นี่นะคะนี่เรียกว่าเนี่ยแอบไปทดสอบแล้วเหมือนกัน
ค่ะ พันปรือบ้าง
ขาบีบมือก็ต่ำว่ามาตรฐานเหมือนกันเพราะว่าชาติที่ไม่ฮ้อนเขียนเท่าไรพอเราและหลังๆคือมาพิมพ์คอมกันมาก
<laughs> เราจิ้มกันหมากมือเราเกร็งพอเราใช้เวลานานมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้
ใช่
การพัฒนาอันนี้
นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเครื่องมือที่เราแจกวันนี้ ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของกำลังในเรื่องของมือของเด็ก เพราะเด็กคือส่วนใหญ่คือตอนนี้คือกำลังคือส่วนใหญ่คือจะรูดในเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยดูแต่ YouTube อะไรต่างๆเนี่ยแต่กำลังนึงในการขาดแคลนในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของการปั้นดินเหนียวการอะไรต่างๆที่เป็น sandbox อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้คือจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการทำให้เด็กมีความสนุกสนานในการที่จะใช้กำลังมือในการเขียน แล้วจากนั้นคือมันจะส่งผลในเรื่องของการจับปากกาจับดินสอ ในการเขียนตัวอักษรอะไรต่างๆเหล่านี้ อันนี้เป็นตัวจากที่มันมีผลการวิจัยที่รับรองตัวนี้
นี่นะคะเรื่องของขาบีบมือมาตรฐานเรียกว่าเนี่ยพี่สมมติไปลองมาแล้ว
อืม พันปรือบ้างคะ
อยากรู้เหมือนกันว่าแรงบีบมือของตัวเองเนี่ยสักเท่าไรกันเชียว
อืม พันปรือแหละว่าพ้น
นึกว่ายังแข็งแรงยังโอเคนะด้วยความที่เราใช้มือทุกวันปรากฏว่า
ค่ะ
ค่าตามว่ามาตรฐานได้แค่
อืม
23 วา
ค่ะ
ซึ่งเปอร์เซ็นต์23 วาถ้าเกิดไปเทียบจากตารางที่เป็นค่ามาตรฐานของเขานั้นก็จะเฉลี่ยอยู่ที่แรงมืออยู่ที่คนอายุประมาณ40ปี
โอ
ซึ่งแบบ
้
ช็อกในช็อก <laughs> ใช
ช็อกในช็อก <chuckles> เพราะว่านั้นแหละนะเราไม่เขียนเยอะก็จริงแต่ว่าเราก็ใช้มือเยอะเหมือนกันในการพิมพ์
่ ใช่ลักษณะ การบีบการทดสอบเนี่ยเขาจะให้ยืนตัวตรงกลางขาฮิตเดียวหลังจากนั้นก็ให้กางแขนออกมานะคะประมาณ45องศา
อืม ถึงจะทำเบอร์ ค่ะ อา
แล้วก็ใช้มือที่ถนัดที่สุดในการที่จะ
บีบ
บีบแรงลงในเครื่องนั้นจนแบบ
อื ม
สั้นเลยจนสุดๆเลยนะคะก็จะเป็นค่ามาตรฐานออกมาแต่ว่าเขาบอกว่าเด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเอาไปทดสอบก็จะใช้กับน้องๆที่อายุตั้งแต่เขาเรียกว่าชั้นป.1
สุดๆอืม ค่ะ
จนถึงป.3
อืมๆๆ
มันเนี่ยก็จะเป็นเกณฑ์วัดได้ว่า
ค่ะ
เป็นวัยกำลังเรียนรู้เป็นวัยกำลังใช้กล้ามเนื้อถ้าน้องๆกลุ่มนี้ไม่เริ่มใช้กล้ามเนื้อตั้งแต่ตอนเนี้ยอนาคตต่อไปคืออาจจะเขียนไม่สวยเขียนแช่หรือว่าใช้ดินสอไม่ถูกวิธี
อืมๆ ค่ะ อื ม ใช่นั่นแหละอย่างที่บอกเล็กเดียวก็คือบางคนเนี่ยเขียนนานไม่ได้ต้องปล่อยมือออกจากดินสอเป็นระยะเพราะว่าเมื่อย <chuckles>
ซึ่งตอนนี้เราเป็นอยู่ เขียนนานไม่ได้แล้วก็ปกติจำได้นะว่าก่อนหน้านี้เขียนสวยนะ
ค่ะ
หลังจากนี้เขียนไม่สวยซะแล้ว
ลายมือเริ่มไม่สวยซะแล้ว
ใช่พอลืมเขียนไม่ได้นั่นคือเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงกล้ามเนื้อมือของเราอาจจะอ่อนแรงลงแล้วก็ได้นะคะต้องมีการออกกายบริหารบ่อยๆนะคะก็ถือว่าเครื่องนี้ก็จะได้ใช้ประโยชน์ในเรื่องของสถานศึกษาแล้วก็พัฒนากล้าม
ค่ะ อืม กล้ามเนื้อ
มือให้กับน้องๆด้วยนั่นเองค่ะ